ห้องนอนของเจ้าหลวง คุ้มเจ้าหลวงเมืองแพร่ที่ชั้นบน จะมีห้องนอนของเจ้าหลวง และห้องนอนของแม่เจ้าบัวไหล ซึ่งจะอยู่ทางทิศเหนือของตัวอาคารคุ้มตามความเชื่อของชาวล้านนาในอดีต โดยแบ่งเป็นห้องนอนของเจ้าหลวงและห้องนอนของแม่เจ้าบัวไหลซึ่งกั้นแบ่งด้วยผนังไม้แต่ไม่ถึงเพดานและจะมีประตูห้องเชื่อมถึงกันเนื่องจากเจ้านายในสมัยก่อนจะไม่นิยมนอนห้องเดียวกัน ห้องนอนทั้งสองห้องนี้ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ ทั้งโต๊ะ ตู้ เตียงนอน โต๊ะเครื่องแป้งแบบอังกฤษแต่เป็นฝีมือการทำจากช่างชาวพม่า และข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวต่างๆล้วนสวยงามและมีสไตล์ ซึ่งเป็นของนำเข้าจากประเทศอังกฤษทำให้รู้ว่าท่านมีรสนิยมในการเลือกใช้ของเป็นอย่างดี และห้องนี้ยังเคยใช้เป็นที่ประทับแรมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเมื่อคราวเสด็จเยี่ยมเยือนราษฎรจังหวัดแพร่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง และที่ติดอยู่กับห้องนอนทางด้านทิศตะวันออกคือห้องพระซึ่งแต่เดิมจะกั้นเป็นห้องปิดอย่างมิดชิด